สวัสดีเนาะค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะมื้อนี้มามาค่ะ ตามมาแม่บ้าน in ยู เอส เอ กับสาวอำเภอน่าจะรวยคือเก่าเนาะค่ะเนาะ อ่ามื้อนี้จะพาเฮ็ดงานอ่านอกบ้านเด้อค่ะเด้อมื้อนี้อากาศเริ่มหนาวใบไม้ก็เริ่มร่วงหมดแล้วค่ะ ได้ยินเสียงลมหน่อยเด้อค่ะเนาะ เห็นบ่เสียงลมแรงมากค่ะมื้อนี้ก็จะพาเฮ็ดความสะอาดสนามมาหญ้ารอบๆบ้านเนาะค่ะเนาะจะพาตัดต้นหญ้าเนาะค่ะเนาะตัดต้นหญ้าที่เราปลูกไว้หน้าหนาวมาแล้วเราก็ต้องตัดออกพร้อมเตรียมพร้อม อ่า ปีหน้าให้เพิ่นขึ้นมาใหม่เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวปางจะพาเฮ็ดพ่อบ้านก็จะตัดหญ้าตัดใบไม้ร่วงตามพื้นเนาะค่ะเนาะปะตามแม่บ้านไปเลยเนาะค่ะเนาะเห็นบ่พู้นค่ะต้นหญ้านะคะเห็นบ่ค่ะพี่น้องค่ะเนี่ย เนี่ยค่ะต้นหญ้าปางก็จะตัดลงเนาะค่ะ เตรียมพร้อมปีหน้าสปริงค่ะพี่น้องโอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนค่ะปางเหลียวเห็นหยังน้อนั่นอยู่หน้าอ่าบ้านนั่น สงสัยเป็น ของที่ปางช้อปปิ้งออนไลน์ก็ได้มาถึงเบิ่งบรรยากาศมื้อนี้ค่ะพี่น้องค่ะท้องฟ้าสวยงามเลยทีเดียวสีครามเลยเห็นบ่คะพี่น้อง ไปไปไปจอดเบิ่งแม่นหยังนะจอดอยู่หน้าบ้านนั่น เขามาส่งตอนใดเนาะปางคือบ่รู้เนาะเนี่ยค่ะปางก็จะตัดแต่งกิ่งไม้พวกนี้ค่ะเห็นบ่ปางตัดแต่งเองเลยค่ะสวนหย่อมพวกเนี่ยหน้าบ้านหลังบ้านต้องเฮ็ดเองค่ะประหยัดตังค่ะ เนี่ยค่ะพี่น้องค่ะ สงสัยจะเป็น เสื้อผ้าน้องณลินค่ะพี่น้องค่ะเสื้อผ้าหน้าหนาวเนาะค่ะเนาะปางก็ได้ช็อป ปางก็ได้ แม่นหยังเนาะนี่เนาะแม่นหยังเนาะนี่เนาะปางจะให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ แม่นหยังเนาะ โอ้ย บ่แม่นเสื้อณลินค่ะบ่แม่นเสื้อน้องณลิน เป็นเสื้อของ พี่สาวคนโตน้องณลินปางสั่งออนไลน์มาให้ ปางสั่งออนไลน์มาให้ลูกสาวคนโตเป็นเสื้อสเวตเชิ้ตค่ะพี่น้องค่ะ เนี่ยค่ะ ของลูกสาวคนโตจ้ะ ปะไปกันเลยค่ะตัดหญ้าตัดหญ้าช่วยแม่บ้านกันเลยเนาะค่ะเนาะเว้าหลายย้ายห้างเลย เนี่ยค่ะพี่น้องค่ะต้นหญ้า ที่ปางว่าเนาะค่ะเนาะ ถึงเวลาแล้วก็ต้องตัดลงเนาะค่ะพี่น้องค่ะเห็นบ่ค่ะสวยงามเลยทีเดียวเนี่ย เบิ่งดอกเพิ่นค่ะพี่น้องดอกกำลังงาม ปางก็ได้ตัดมาสักระยะหนึ่งแล้วเนาะค่ะเนาะเนี่ย ปางก็จะขอตัด ไปเรื่อยๆจนอ่าหมดนี่ สักแป๊บนะคะเบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศ เนี่ยค่ะท้องฟ้า ตัดหญ้าตัดหญ้าปลูกไว้งามก็ตัด
April. April, go cut. April, go cut over there. Go.
I'm not coming next to you.
Why?
Hey, let's drill the nail into a tree. Hey, drill!
พ่อบ้านตัดหญ้ามื้อนี้ Hi นาริน That cool honey หนาวบ่หนาวบ่ลูก
Ah, she's got right.
Feel my hand. Oh, you can't feel it.
Maybe. Mine. Mine. Mommy took it.
Yeah.
Oh, it's a mommy fish. I got fish. Fishing, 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 fishing. Gotcha. Why are you taking a picture? Hello, mommy fish. Hello.
เสาร์อาทิตย์พ่อณลินก็ออกมาตัดใบไม้ที่ร่วงลงมาเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เนาะเนี่ยค่ะ บรรยากาศใบไม้ก็เริ่มร่วงลงมาใกล้จะหมดต้นแล้วค่ะพี่น้องค่ะเห็นบ่คะ เนี่ยแหละค่ะพี่น้องค่ะชีวิตประจำวันของ ครอบครัวแม่บ้านครอบครัวเฮาค่ะ หลังจากอ่า มื้อจันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็เฮ็ดงานตามสวนตามสนามหญ้าหน้าบ้านหลังบ้านประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ น้องณลินก็เล่นวีวีวี งานงานหลังจากเฮ็ดงานออฟฟิศกะงานสนามหญ้าบ้านหลังบ้านประมาณนี้ล่ะค่ะพ่อบ้าน
Oh, I want to see if a green box tree.
ก็ จะมีแต่ ต้นคริสต์มาสล่ะค่ะใบบ่ ร่วงเนาะค่ะเนาะ
I want to see a green box tree. I want to see a green box tree. <laughs> No problem.
บรรยากาศหนาวหนาวมื้อนี้ค่ะพี่น้องค่ะ หลังจากฝนตกทั้งอาทิตย์มื้อนี้อากาศดีแต่ว่าหนาว ใบไม้ก็ร่วงหมดแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่คือหมู่บ้านที่ปางอยู่เนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะ อันนี้หลังบ้านค่ะปางมาตัดหลังบ้านตอนนี้ หน้าบ้านปางก็ได้ตัดแล้วเดี๋ยวปางขอโตตัดต่อเด้อค่ะพี่น้องจ๋า เนี่ยจ้าพี่น้องจ๋าปางก็ได้ตัดต้นหญ้าเรียบร้อยค่ะพี่น้องค่ะเห็นบ่ค่ะ กับ เห็นบ่เรียบเลยค่ะพี่น้องค่ะ กะ นู้นล่ะค่ะกะเลือกขึ้นไปอีกบนเหวนู่นค่ะปางต้องขึ้นไปตัดอีกจุ่มหนึ่งอยู่หมองพุ่นเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะชีวิตอ่า แม่บ้านเนาะค่ะเนาะเฮ็ดเอง เก็บเองประหยัดตังค่ะ ประหยัดตังค์ได้หลายค่ะ แต่ละเดือนจ้างเขามาเฮ็ดนี่บ่แม่นน้อยๆเด้อค่ะ เป็นหมื่นขึ้นค่ะ พี่น้องค่ะ อ่ามื้อนี้ก็ลมแฮงแฮงกะ ตัดหญ้าแล้วก็เบิ่งบรรยากาศนิดๆหน่อยๆแล้วก็เข้าบ้านไปแกงเห็ด ผึ้งแซ่บๆกินแซ่บๆนำกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละค่ะ บรรยากาศณเวลานี้ ต้นไม้ดูคลาสสิกมากค่ะ ใบไม้ได้ร่วงหมดค่ะ เนี่ย เป็นจั่งใดคะเตรียมพร้อม เตรียมพร้อมนะสปริงปีหน้าเนาะค่ะเนาะกัดตัดเหลือจะต่อประมาณนี้ค่ะ ให้เหลือต่อประมาณนี้ เพราะว่าปีหน้าเพิ่นเกิดขึ้นมาอีกสูงเนาะค่ะต้นสูงเพิ่นจะบ่ได้ร่มเนาะค่ะเนาะโอ้ย ป่ะป่ะเข้าบ้านแกงเห็ดแกงเห็ดผึ้งหวานกินนำกันเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ อืมนี่แหละค่ะ พี่น้องจ๋าโอ้ยออนซ้อนบรรยากาศกันเลย อยากมาเก็บให้เบิ่งจากนิดๆหน่อยๆเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ถึงจะลมแรงแต่ว่าท้องฟ้านี่สวยงามเลยทีเดียวค่ะ พี่น้องค่ะ เบิ่งเอา เบิ่งเอา โอ้ย ไปแล้วจ้ะไปแล้วอีหลีอีหลีจ้า โอ้ย พี่น้องค่ะมื้อนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้เนาะค่ะเนาะ แม่บ้าน in ยู เอ ก็ขอขอบคุณ ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจทุกการติดตาม ด้วยเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณจากใจ สาวอำเภอนาจะหลวยคนนี้เนาะจังใดก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปของแม่บ้าน in ยู เอส เอ ด้วยเนาะค่ะบ๊ายบายค่ะ ลมแห้งหลายค่ะ ลมแห้งลมแห้งค่ะ ไปก่อน แกงเห็ดแกงเห็ดนำกันเด้อค่ะ บาย